อัตตาเอ เอ้ยวันนี้พี่ด้าตื่นสายทุกคน <laughs> พี่ด้าตื่นสายเหรอ เหรอเออเออวันนี้วันหยุดเลยตื่นสายเหรอลูกเหรอ โอ้โหไม่ได้รู้จักมีวันหยุดด้วยเหรอเนี่ย อะเดี๋ยววันหยุดแม่นะเนี่ยจริงๆวันนี้แม่ว่าจะไม่ออกมาแล้วนะแพนด้า ด้า ด้าครับ เออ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 เดี๋ยวแม่ไปช่วยงานนะแพนด้าดูน้องด้วยนะ นะ นะครับ ด้า ได้ยินไหมเนี่ย อ่ะ ด้า โอ้โห ดูพี่ม้าก็ยังไม่ตื่นเลย น้องตื่นกันหมดแล้วโอ้ย สวัสดีเพื่อนๆก่อนลูก อืม อ่ะสวัสดีเพื่อนๆก่อนเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีวันหยุดครับ <laughs> แพนด้ายังไม่ตื่นเหรอทุกคนแม่มากวนแพนด้านะใช่เอ้ยเดี๋ยวแม่ซื้อขนมมาฝากนะ นะลูกนะ นะ นะครับ ด้า ซื้อขนมมาฝากนะ